เลยค่ะที่มันเทวีนี่กับจาน
นี่มันไผนอนนอน
เออก็กับจาน เมื่อกี้จะมาระบายสี
ที่นั่งอ้วนๆนะว่ามาซื้อของนำแม่
ระบายสีนี้ก่อน สีนี้สีน้ำเงิน เปิดเรื่อง เอาไปตรงนี้ก่อน
บางหันวันมื้อนี้บ่แม่เลี้ยงขนมบ่บางหัน
มื้อนี้แล้วมันมืดแท้
โลละ40พอจะให้ลูกแน่
เนี่ย
ข้าวเจ้าโล ข้าวเจ้าโลข้าวเจ้าโล โล40ลูก เอาไปหุงเอาตรงนี้ จะได้กินหลายนะลูก อันนี้พ่อถุงใส่ลูก เขาก็มาจะลูกขนมมาหมดทุกก้อนทุกก้อนแล้วก็ได้เอามามัน
เพราะเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกพร้อมแพร่กระจายมาในบ้านของคุณได้ทุกที่ ช่วยปกป้องได้เสมอด้วยเดทตอลเฟรชใช้ง่ายฆ่าเชื้อโรคได้ทุกพื้นผิว
ก็ได้
ช่วยปกป้องได้ทุกพื้นที่เพื่อครอบครัวที่คุณรักด้วยเดทตอล
โอ้ยเหรียญแม่เหรียญบ่มีแล้ว
ทุกมื้อก็เอาเขาในเฮียนเด้ นี่มื้อนี้
มื้อนี้เป็นจังได๋บ่ฟ้าวๆซะ
อาบน้ำก่อนหมู่ซ้ำ
บ่บางมื้อก็เอาไว้ทางนอกอยู่ข้อยเอาวางไว้ทางนอก4-5เที่ยอยู่ บ่ได้ไปทางในหมดทุกเที่ยดอก มื้อนี้พอเจ้าปิดข้อยก็เลยเอ๊ะ ก็เลยบ่ได้นั่น
แต่พ่อมันรี่ยากแต่แม่พอมื้อนั้นรี่หาบางกันก็เห็นพอดี ตีสี่ตีห้าตีห้ามันมารี่หาย้อนหลังเห็น
ปั๊บก็เห็นโลดเนาะจับปั๊บก็เห็นปั๊บโลดในมื้อนั้นเนาะอันนี้มันข้ามจักว่าเท่าใดมาแล้วเนาะ
เห็นโลด
จะไฟดับจะหยังเนี่ยจะว่าปีนหยังเนี่ยไปตั้งค่าใหม่จักเที่ย พ่อก็บ่ค่อยรู้กับอันนี้ว่าคิดว่าลี่ก็สิเห็นโลดว่าตามหลักมันก็เลย เวลาบ่ตรงวันที่บ่ตรงก็เลยเคลื่อนไปหมดเลยหายาก
วันนี้ปีต่อปีแล้วมาตั้งไว้ ปีต่อปี
พ่อก็ให้ลูกหัดไว้พ่อก็จำไว้เอาทีหลังเฮ็ดไว้
แต่ว่า
ไป
ใครก็มันบ่เหียเนาะจำแม่นเลยเนาะ
มัน
โอ้ยพูดถึงเขาก็มีเวลาเอาบักโดนเนาะ
แล้วก็ตัวนี้
เพื่อสิมา
มันฮู้เวลาเฮากลับ
ก็ปิดซ้ำตัวนี้มันมืดเด้ตัวนี้มันตัวถังมาปิด
แม่น
มันก็สนุกเอาแล้ว
คนก็บ่ได้สังเกตได้มีหน้าทางคนก็บ่ค่อยสังเกตทางในเนาะบัดนี้
มันบ่กล้าย่างไปหันของบ่เสียดอกอยู่หั่น
สังเกตมันก็บ่เห็นคันคนย่างมานี่บ่เห็นมันปิดหมด
อืม
ตัวนี้มันจะบ่กล้าย่างไปเขาเห็นมันก็ต้องหูว่าเขามาลักของมันบ่ล่ะ
อืม
มันก็อยู่แต่นี่
บ่กล้าเข้า
ถ้าแม่นเขาอาศัยเขาหัวนี่บ่
ปีนหัวนั่นก็ทางนั่นตรงนี้ละ
ปีนี้ละหัวนี่ละ กำแพงนี่ละ
สองนานี่ละสองนามันบ่เคยเจอจักเทียมาทางพุ่นบ่เคยเข้ามาจักเทียมีสองนานี่ล่ะมีหน้าใหม่กับตัวนี้ล่ะ
บ่
เอ็ดหัวใหม่เป็นคนเขาเฮือนนี่ <laughs> หัวเนาะ
งัวแล้วเมื่อวานนี่ ว้า
มันบ่แอบหัวบ่เป็นหยัง
ก่อนใส่คือก่อนบ่ทันน่ะจะไปเบิ่งก่อนประตูตัวนั้น
โอ้ยใจกี้ ใจ
เออต้องปีนนี่
ใจกี้หัวมันหกเด้มันบ่กล้าเข้ามา
เนาะมันแปลนคือว่าล่ะเนาะแม่นมันแปลนคือว่าล่ะ
บัดนี้มันแปลกมันก็เลยเข้ามา
กลิ่นไม่ฉุน
ตะกี้มันใส่เวลาไป
คืนเงินถึง31
ใส่เวลาเข้าไปมันก็เห็นแล้ว
ใส่วันที่กับเวลา
ใช้เดือนใช้เดือนใช้เดือนใช้เวลาไปมันก็เห็นว่า
สิงมาลูก140 2 ขวดใช่ไหมคะ จ้ะจ้ะ
เกมชิงไหวพริบ
เออมันบ่ได้บ่ลูก แม่แซ่แต่โอ้3 4ผู้พิเศษ
6 โมงเย็นทาง Shopee Live และแอป Shopee
มันมีอยู่แต่ว่าแม่ก็บ่ค่อยแซ่หลายเพราะมันทางถูกคนก็บ่ค่อยมีมากินนะลูก นี่เดี๋ยวแม่แซ่ไปอีกบ้านเด้อจะมาเอา
เอามาลอดเอามาลอดเอาน้ำแข็ง เอามาเลย ใช้น้ำแข็งเอา
แกงเงินเด้อ ไอ้เจ้าขวดลูก
กินมามามา อะ
อันลูกอ่ะ
กินข้าวกินอะไร
จ้ะ
กินข้าวกินอะไร
ที่ร้านนั่นเดียวละเสียสีเนี่ยเขาบอกว่าขาย
หาแม่ไม่เจอ เหรอ
ไม่ได้ขายแม่เอามาแจกแจกที่ราคาลูกสาว
เหรอ กินข้าวกันข้ากินข้าว
เอาระบายใส่มือ
เป็นเท่าไหร่ลูก
กัน
กินแล้วแม่ไม่กิน
140 140 280ป่ะ
อะไร
แม่นป่ะ
อ๋อไม่ระบายอ่ะ
ขวดละ70แม่280เนาะ7 2 14 7 2 14 140 140 280แม่นป่ะลูก
แมน
ฮะ พ่อโอนได้ป่ะ
เอาเลขเขา
นี่เขาสั่ง
พ่อมาจากน้ำแข็งให้ลูก
เดี๋ยวหาไปให้โอนก้อนนี่เดี๋ยว เบอร์มีแน่ บริหารเห็นบ่
มีหน้าสแกนเขา
มีหน้าสแกนนี่เด้
เอาไปเชื่อมเน็ตก็มาบอก
บริเปิดเนี่ย
ที่แซ่บอกคน
ไอ้ก็เปิดของไอ้ให้เขาสแกนเขาก่อนยังเอามาให้แล้วแล้วเปิดเน็ต เดี๋ยวนะเปิดเน็ตก่อนไม่ได้เปิดเน็ตไว้
เปิดเน็ตไว้เลยเพราะหนูอ่ะจะดู YouTube อยู่
อะไรลูก
เปิดเน็ตไว้เลยหนูจะดู YouTube อยู่
เอาไปขายคือเขาเอาไปเอา เอาคนละหา เอาคนละหาเอาคนละหา
ไอโอนพร้อมเพย์ของพี่ก่อนก็ได้ พร้อมเพย์ไหม084 408 0163ยอดเท่าไรแม่
ฮะ
ยอดเท่าไรหัน
ยอดอันนี้280 290ที่เป็นหมดแล้ว
อ่า
อีก200โอน200